คนญี่ปุ่นสุดทึ่งค่ะ คนไทยช่วยเหลือคนหมดสติด้วยสกิลขั้นเทพนะคะ แล้วเขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะ
เลยนะ แล้วคนไทยในโต๊ะเราคือพุ่งไปประคองทันทีเอาเท้าเตะเศษแก้วออก คือทำโดยสัญชาตญาณอะ
ทุกครั้งที่เกิดเหตุเฉพาะหน้านะคะคุณผู้ชมเราคนไทยเนี่ยพร้อมจะช่วยโดยอัตโนมัติค่ะ ไม่ต้องคิดไม่ต้องรอให้ใครสั่งนะคะ เพราะว่าเรื่องน้ำใจมันอยู่ในสายเลือดคนไทยค่ะ เรื่องนี้เนี่ยทำเอาคนญี่ปุ่นเขาอึ้งกันไปเลยทีเดียวนะคะ เพราะเขาบอกว่าวัฒนธรรมบ้านเขาเนี่ยเวลาเกิดเหตุเฉพาะหน้าเขาทำเนี่ยแตกต่างจากคนไทยแน่นอนค่ะ หลายคนน่าจะยังจำกันได้นะคะ เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข่าวไวรัลนะคะ เมื่อพยาบาลสาวไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วไปพบคุณลุงหมดสติ แล้วเธอเข้าไป ซี พี อาร์ จนคุณลุงฟื้นค่ะ และเมื่อเร็วๆมานี้นะคะ ก็มีเหตุการณ์คล้ายกันค่ะ เกิดขึ้นในร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ และคนไทยเราก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังอีกแล้วค่ะ เรื่องราววันนี้ค่ะถูกเล่าไว้ที่บัญชีโซเชียลที่ชื่อว่าพิชากายะนะคะ เธอเล่าไว้ในคลิปค่ะบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่คนไทยเนี่ยเข้าไปช่วยคนญี่ปุ่นที่ร้านอาหารอิซากายะนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเพิ่งเกิดสดๆร้อนๆเลย ไปกินอิซากายะกันกับเพื่อนๆของเธอที่ทำงาน ก็มีคนไทยสองคนคนญี่ปุ่นสองคนบนโต๊ะของเธอนะคะ ทีนี้ค่ะจู่ๆเนี่ยโต๊ะข้างๆ โต๊ะข้างๆกันเป็นคนญี่ปุ่นค่ะ ล้มลงไปกับพื้นคุณผู้ชม ตัวเนี่ยนะก็ไปโดนแก้วนะ ตกลงมาจากโต๊ะแตกกระจายไปหมดเลย แต่สิ่งที่คนไทยทำก็คือเพื่อนคนไทยนะคะที่อยู่ที่โต๊ะของคุณพิชาเนี่ยแหละค่ะ พุ่งเข้าไปประคองทันทีค่ะ เรียกว่าพุ่งเข้าไปชาร์จนั่นแหละคุณผู้ชม เอาเท้าเนี่ยเตะเศษแก้วออกนะคะ ทุกอย่างก็เกิดขึ้นรวดเร็วนะทำโดยสัญชาตญาณเลยทำโดยอัตโนมัตินะคะ จากนั้นเนี่ยเขาก็สังเกตเห็นว่าคนที่ล้มลงไปเนี่ยลุกขึ้นไม่ได้แล้วคุณผู้ชม เนื่องจากแขนขาของเขาเนี่ยมีอาการเหมือนกับอ่อนแรง คล้ายๆกับเป็นอัมพาตขยับไม่ได้แบบนั้นนะคะ ไม่สามารถจะลุกขึ้นยืนหรือแม้แต่จะนั่งก็นั่งไม่ได้ค่ะ เจ้าของร้านเขาก็เข้ามาอุ้มนะ อุ้มคนป่วยเนี่ยขึ้นไปนั่งที่เก้าอี้แล้วก็เรียกรถพยาบาลมารับนะคะ ระหว่างที่รอรถพยาบาลอยู่นะ คนญี่ปุ่นที่อยู่กันข้างในโต๊ะเนี่ยแหละ เพื่อนของเธอเนี่ยนะคะ ตกใจมากเลย บอกว่าตกใจกับ action ของคนไทย อะไรมันจะไวเวอร์ขนาดนั้น คือไวจนน่าทึ่ง ในขณะที่พวกคนญี่ปุ่นน่ะยังตกใจอยู่เลย ยังอ้าปากค้างอยู่เลย พวกเขาเนี่ยบอกว่าไม่รู้ว่าจะทำอะไร ไม่รู้ว่าควรจะแสดงออกกับเหตุการณ์อย่างเงี้ยยังไง แต่คนไทยไม่คิดเลยค่ะ ผู้หญิงญี่ปุ่นนะคะหนึ่งในสมาชิกบนโต๊ะกินข้าวของเธอเนี่ยบอกกับคุณพิชาเลยบอกว่าถ้าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นจะไม่มีใครช่วยเหลือเลยนะ เพราะเขารู้สึกว่าก็ฉันไม่ใช่หมอนี่ แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยก็กลัวด้วยค่ะ กลัวว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปช่วยแล้วเนี่ยมันจะเกิดปัญหายุ่งยากตามมาทีหลังนะคะ อย่างเช่นทำให้อาการของผู้ป่วยคนนั้นน่ะแย่ลง เพราะว่าเราอาจจะช่วยแบบไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้นะคะ แล้วตัวเราเองก็จะซวยไปด้วยอะไรแบบนี้ค่ะเนี่ยแหละค่ะก็เลยเป็นสาเหตุที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยนะคะ และในทางกลับกันถ้าเกิดว่ามีคนใดคนหนึ่งเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีขึ้นมาอ่าเป็น leader ขึ้นมาเฮ้ยนี่มันเรื่องสำคัญมันเหตุฉุกเฉินอ้าวคุณไปหยิบผ้าขนหนู คุณไปหยิบน้ำมาสิอ่าสั่งการเป็น leader สั่งการ คุณมาช่วยฉันหามเขาสิ ซึ่งถ้ามีคนมาสั่งแบบนี้อ่ะแบบนี้แหละคนญี่ปุ่นจะยินดีเข้าไปช่วยอ่าแสดงว่าเขาอยากจะช่วยนะ ไม่ใช่ว่านิ่งดูดายอยากจะช่วยแต่เงอะอ่ะทำไม่เป็นนะนะคะแล้วก็ไม่กล้าทำจากนั้นค่ะคนญี่ปุ่นที่ร่วมกินข้าวกันอยู่เนี่ยก็คงจะรู้สึกผิดค่ะ และอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนไทยจะตำหนิฉันหรือเปล่าที่ฉันนั่งอึ้งอ้าปากค้างอยู่อะไรแบบนี้ก็ไม่ทราบได้นะคะ ทีนี้เพื่อนคนญี่ปุ่นก็ขอโทษค่ะ ขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่ ซึ่งคุณพิชาเธอก็บอกว่าเธอเข้าใจนะว่ามันเป็นความแตกต่างทางวัฒนธรรม ก็เลยมาบอกเล่าเรื่องราวนี้นะคะ ให้พวกเราได้ฟังกันนะคะ ซึ่งเรื่องราวนี้ก็อย่างที่เล่านะคะว่ามันเคยเป็นไวรัลมาครั้งหนึ่งแล้วตอนพยาบาลสาวไปช่วยคุณลุงเขานะคะ เป็นคุณลุงคนญี่ปุ่นนะคะเนี่ยแหละค่ะก็เป็นเรื่องที่ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาประทับใจในความช่วยเหลือของคนไทยนะคะ คุณพิชาเธอบอกว่านี่คือเรื่องน่าชมเชยที่คนไทยเนี่ยมีนิสัยกล้าหาญที่จะเข้าไปช่วยคนอื่น แล้วก็เป็นความแตกต่างทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจของชาวไทยกับชาวญี่ปุ่นด้วย สุดท้ายค่ะ เธอก็อวยพรให้ชาวญี่ปุ่นท่านนั้นนะคะ หายดีแล้วก็แข็งแรงไวๆค่ะ คลิปนี้นะมีคนเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยค่ะ บอกว่าผมชอบที่คนหนึ่งเนี่ยเคยเขียนเอาไว้นานแล้วบอกว่าคนไทยอ่ะช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันไม่แปลกหรอก แต่คนที่ไม่ช่วยต่างหากแหละที่แปลก เพราะว่าสังคมของเขาอ่ะมีปัญหา มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าญี่ปุ่นมีแนวคิดเรื่องของความรับผิดชอบทางกฎหมาย ก็เลยทำให้คนเนี่ยรู้สึกลังเลที่จะเข้าไปช่วย ยิ่งถ้าช่วยแล้วสถานการณ์มันดันแย่ลง ความรับผิดชอบมันก็มาตกอยู่ที่คนช่วยแทนจ้า อีกคอมเมนต์หนึ่งเข้ามาตอบนะคะ บอกว่าก็น่าแหละที่ว่าสังคมมันแปลกของไทยอ่ะมันมีเคสนะ ที่ว่าเราช่วยผิดวิธี อย่างเช่นเรื่องที่เอาช้อนน่ะเข้าปากคนที่เป็นลมชัก แล้วให้คนเป็นลมชักนะกัดช้อนเนาะ แต่กระแสสังคมเนี่ยก็เลือกให้ความรู้ที่ถูกต้องแทนที่จะชี้นิ้วต่อว่าคนช่วย มันก็เลยทำให้คนไทยเนี่ยรู้สึกไม่ลังเลเลยที่จะช่วยคนอื่น อีกคนนึงค่ะ เขาเข้ามาแชร์ประสบการณ์นะคะ บอกว่าเราเคยเจอเคสคนตกบันไดตรงหน้าเลย จะเข้าไปช่วยเนี่ยมีคนมาห้ามเราบอกว่าอย่าไปยุ่ง ให้โทรเรียกรถพยาบาล ให้ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยดีกว่า สรุปคนญี่ปุ่นไม่ได้ไม่อยากช่วยนะ แต่ว่าเพราะกลัวช่วยแล้วผิดแล้วจะต้องรับผิดชอบ ส่วนคนที่อยู่ญี่ปุ่นนะคะ ก็มีที่เข้ามาแชร์ประสบการณ์กันค่ะ บอกว่าจากใจเลยคนที่อยู่ญี่ปุ่นนะคะ คือตัวใครตัวมันมากค่ะ ชอบสังคมไทยมากกว่าเยอะเลย คนไม่รู้จักกันก็ช่วยกันได้หมด อีกคนนะคะก็บอกว่าจำได้ครับ มันมีเหตุการณ์ทำนองนี้เคยเกิดขึ้นที่อเมริกา คนไทยอ่ะเข้าไปช่วยเขา แล้วบังเอิญไอ้คนคนนั้นอ่ะฟื้นขึ้นมาแล้วดันไปเรียกร้องค่าเสียหายคนช่วย แต่ว่าผมก็ไม่ได้ตามต่อนะจำไม่ได้แต่มีเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นจริงๆที่อเมริกา เออ พวกอเมริกาเนาะ อเมริกันมันจะขี้ฟ้องอะไรแบบนี้แหละคุณผู้ชม เอาเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าไม่ใช่ว่าการช่วยเหลือมันจะทำได้ทุกที่นะ แล้ววัฒนธรรมเราก็มีแบบแตกต่างกันนะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ เราสนับสนุนให้ทุกๆคนมีความรู้ในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากจริงๆค่ะ ทั้งกับชีวิตของตนเองแล้วก็ของผู้อื่นด้วยค่ะ